สวัสดีครับ ได้เวลาติดตามรับชมข่าวจากทีมข่าว Hitnews โดยกับผมสุภนันท์ ลิมนตรีครับ ที่การประปานครหลวงได้มีการจัดงานผู้ว่าการพบสื่อขึ้น เพื่อทำความเข้าใจต่อสถานการณ์ในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะครับ ซึ่งเรื่องสารกัมมันตรังสีที่เจือปนในน้ำก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ประชาชนกำลังให้ความสนใจในขณะนี้ครับ การประปานครหลวงได้มีการจัดงานผู้ว่าการพบสื่อขึ้น ที่สำนักงานใหญ่การประปานครหลวง เพื่อทำความเข้าใจถึงสารกัมมันตรังสีที่อาจจะปนเปื้อนในน้ำประปา เนื่องจากสถานการณ์การรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ประเทศญี่ปุ่น พบว่ามีการปนเปื้อนในอาหาร นมและน้ำประปา ดังนั้นประชาชนจึงมีความหวั่นวิตกถึงผลกระทบต่อน้ำประปาในประเทศไทย ทั้งนี้นายเจริญพัสระผู้ว่าการประปานครหลวงเปิดเผยว่า ทางการประปามีการส่งผลวิเคราะห์หาสารกัมมันตรังสีในตัวอย่างน้ำประปา ให้กับสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ วิเคราะห์เพื่อหาสารปนเปื้อนมาอย่างต่อเนื่องปีละ2 ครั้ง ซึ่งผลวิเคราะห์ก่อนเกิดเหตุสึนามิที่ญี่ปุ่น ล่าสุดวันที่ 2 มีนาคม 2554 พบว่าปริมาณรังสีเบต้าในน้ำประปา มีค่าเฉลี่ยประมาณ 0.2 เบคเคอเรลต่อลิตร และปริมาณรังสีอัลฟา มีค่าต่ำกว่าที่เครื่องวัดจะสามารถวัดได้ และเมื่อหลังเกิดเหตุสึนามิทางการประปานครหลวง ได้ส่งตัวอย่างน้ำประปาไปตรวจสอบอีกครั้ง ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลการตรวจสอบสารปนเปื้อนในน้ำ แต่ผลจากการตรวจปริมาณรังสีแกมมาที่มีอยู่ในอากาศ ซึ่งเป็นรังสีที่มีพลังงานสูงที่สุดในประเทศไทย รวมทั้งหมด 7 จุดทั่วประเทศ พบว่าค่าการตรวจวัดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2554 มีค่าระหว่าง 0.045 ถึง 0.128 ไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมง ส่วนในการตรวจวัดที่สถานีกรุงเทพมหานคร วัดได้ 0.045 ไมโครซีเวิร์ต จึงขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่า ปริมาณกัมมันตรังสีในประเทศไทยยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ทั้งน้ำประปาและอากาศ ส่วนค่าที่ตรวจพบนั้นเป็นแค่รังสีที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ
ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า ปัญหาภัยพิบัติจาก โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะฮะที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดการรั่วออกมาเนี่ย จากการเกิดเหตุเนี่ยเราเองก็ได้ติดตาม ว่าผลกระทบต่อประเทศไทยเราโดยเฉพาะในแหล่งน้ำดื่มประปาของการประปานครหลวงนะครับ เราได้ประสานงานกับสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติในการที่จะตรวจสอบคุณภาพน้ำว่ามีการปนเปื้อนหรือไม่ผลที่ปรากฏออกมาก็คือไม่มีปัญหาเรื่องสารปนเปื้อนจากเหตุทางสารกัมมันตภาพรังสีในน้ำประปาของการประปานครหลวงนะครับ รวมทั้งทั่วประเทศของประเทศไทยด้วยครับ เพราะว่าการตรวจวัดนี้ตรวจวัดทั้ง ในอากาศแล้วก็น้ำประปาที่เราส่งไปทดสอบนะครับ